คนนี้มองมองมองสวยไหมคะ
สวยค่ะ
กับคุณแม่ใครสวยกว่ากันคะ
สวยทุกคนค่ะ
เออ แล้วหนู กับพี่อ้ำใครสวยกว่ากันคะ
สวย สวย สวยเหมือนกันค่ะ
นางฉลาดนะนางฉลาดนะเอาลูกเอาอย่างนี้เด็กไม่โกหกเนาะ นี่คนนี้เนี่ยคนนี้ลูกเนี่ยเสื้อดำคนนี้ กับพี่อ้ำใครขี้เหร่คะ
ขี้เหร่ค่ะ
น้องเขามองไปด้านนู้นแล้วบอกว่าขี้เหร่ค่ะ มากไหมลูก
มากค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วน้องเก่งนะโอเคพร้อมแล้ว music มา เฮ้ย หยุดพักใส่ทานก่อนลูกเข้ารอบใช่ไหมครับ เข้ารอบใช่ไหมครับ คุณมาร์ค เข้ารอบครับของแกแล้วอ้ามคราวนี้ของฉันสองคนแล้วนะ ฉันสองคนแล้วนะ อ้วนดีกว่า อ้วนเต้นได้ไหม เต้นได้ไหม เต้นไม่ได้แล้วขึ้นมาทำไมอะลูก ได้ใช่ไหมได้โอ้ อ้วนมึงไม่ต้องได้รางวัลแล้วล่ะกูว่า นี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลชั้นใหญ่แล้วล่ะ โอเคไหมลูก พี่เขาสวยไหมลูก
พี่เขาสวย
เฮ้ยหนูอยากมีแฟนแบบพี่อ้ำไหมครับ น่ารักเลยแล้วหนูมีแฟนหรือยังครับ ถ้ามีแฟนหนูอยากมีแบบไหนชี้เลยครับอยากมีแบบไหนครับ <laughs> อ้าวอย่าไปแกล้งเด็กสิ คนไหนชี้ชี้อ่ะเดินไปชี้เดินไปชี้เดินไปชี้เลยลูกเดินไปชี้เลยคนไหนคนนี้ อ๋อโอ้ยมันข้ามช็อตไปพิตตี้เว้ย อ้ำบอกว่าคนนี้มันข้ามไปด้านนู้นเลย
คนนี้ชอบไหมคะคนนี้คนนี้ชอบไหม
คนนี้ชอบไหมลูกคนนี้ไหมชอบไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึง
เสื้อดำเหรอเสื้อดำเหรอลูก
เสื้อดำชอบไหมเสื้อดำชอบไหม
เสื้อดำเหรอนี่นะ
เอามึงสายเหลืองเหรอเนี่ย เสื้อดำนี่ชอบไหมอ๋อชอบโอเคไปเต้นดีกว่าไปอ้ำอ้วนน่ารักเลย พร้อมแล้ว music มา
เต้นเป็นเพื่อนน้องก่อน เขาหนักไหมพี่ เก่งครับเก่ง
อะไรวะ อย่าบอกนี่กูมาให้เข้ารอบที่กูหาตายเข้ารอบใช่ไหมครับ ได้ เห็นแต่ผู้ชายเข้าไป ของฉันบ้างตัวนี้แหละคิดดูแล้วกันแป๊บนึงนะลูก ชื่ออะไรครับ
เชฟครับ
เชคครับในบนเวทีนี้ใครหล่อที่สุดครับ ขอบคุณมากเอาของรางวัลให้น้องก่อนชิ้นหนึ่งเลยนะครับ
ลำเอียงอ่ะ
นี่นะลูกนะเอาไปให้แม่นะลูกนะเอาเก็บไว้ก่อนนะเอาใครสวยที่สุดครับใครสวยที่สุดครับ อะไรนะฮะ
พี่อ้ำครับ
พี่อ้ำคนไหนครับ
ใหญ่กว่าเอาไปให้คุณแม่นอนนะคะ
โอ้ มึงไม่ต้องเอารางวัลแล้วมั้ง ใครขี้เหร่ที่สุดครับ คนไหนครับ อะไรนะลูกดังๆเลย เสื้อดำขึ้นมาโชว์ตัวให้น้องดูสักแป๊บหนึ่งมานี่เร็วๆเร็วๆขึ้นแป๊บเดียว มา
พี่เสื้อดำเนี่ยชื่อพี่เต้ค่ะเป็นคนแต่งหน้าอ้ำในวันนี้
นี่
ขี้เหร่ไหมคะ ขี้เหร่ไหมเนาะ
ขี้เหร่ไหมลูกขี้เหร่ไหมอ้าว
ขี้เหร่ขี้เหร่มากเลยขอบคุณค่ะพี่เต้
เอาสรุปเอาไง ขอบคุณนะครับช่างแต่งหน้าน่ารักมากเอาเต้นเลยไหมลูกเต้นเลยไหมเต้นเลยดูสิยังไม่เต้นเนี่ยเขียวหมดแล้วอ่ะเขาอายอ่ะหันไปลูก music มา เฮ้ยเอาเลยเอา โอ้โหเต้นหนักครับโอ้ยทีพี่ครับโอ้โห
คุณคะหัวเราะเลย
อ๋อหยุดครับหยุดเลยตกรอบใช่ไหมครับ นี่ไงเต้นแทบตาย นี่ไง เอาไม่เป็นไรลูกได้2ชิ้นแล้วไปตกรอบก็ไม่เป็นไรลูกได้อีกอันหนึ่งด้วยพี่อ้ำให้อีก ทีมอ้ำ2คนนี้พี่ว่า
แม่อยู่ไหนอะคะ
อ้ำทีมอ้ำอีก2คนเนี่ยพี่ว่าให้เขาไปเรียนแบบไทยเก๊กเรียนอะไรดีไหมเนี่ยดูหน้าตาเขาเหมือนไม่ได้นะ
ได้คนนี้ได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหมลองดู ครูม้ากำลังดูอยู่นะครับของพี่เข้า2อ้ำเข้า1พร้อมแล้ว music มา
เรียนเยอะ ทำงานหนัก แทบไม่ได้พักทั้งวัน มาดูวันพุธ
หนูเต้นแบบตะกี้เลยลูกทำแบบตะกี้เลยดีมากเดี๋ยวพี่ร้องให้โอเคอ่ะ1 2 3ทำเลยลูกอ่ะ1 2 3 appetizer ไม่น่าเชื่อเลยครับนะนี่คือซาร่ามันยอดจริงๆเลยโอ้โหจอร์จถือว่ามันดีทำเลยลูกทำเลยโอ้นี่แหละการโยกแบบนี้นะวันละ3นาทีเท่านั้นโทร
พอพอพอ
พอ ครูม้าครับตกรอบใช่ไหมครับ
ครูมาคะ
อ้าวเห็นไหมครูม้าอย่าคิดว่านั่นนะเขาเก่งนะ ของพี่ ทีเด็ดครับ เชิญเลยครับแต่งตัวเรียนแบบอ้ำเพราะเห็นอ้ำลงอินสตาแกรม
เซ็กซี่มาก